สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมารบกวนปรึกษาคุณครู เพราะผมกำลังจะทำกิจกรรมยามว่าง โดยการปลูกถั่วงอกปลอดสารพิษเอาไว้รับประทาน ผมทำตารางบันทึกการเจริญเติบโต แต่ผมก็วัดความยาวของถั่วงอกไม่คล่อง ผมจะทำยังไงดีครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรนะคะเด็กชายหมั่นเพียร เดี๋ยววันนี้คุณครูจะทำบทเรียนออนไลน์เรื่องการวัดความยาว เดี๋ยวเด็กชายหมั่นเพียรติดตามดูนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ จากปัญหาที่เด็กชายหมั่นเพียรได้พบเจอในเรื่องของการวัดความยาวนั้น ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการวัดความยาวกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนั้นเรามาทบทวนเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวกันก่อนเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวชนิดที่ 1 นั่นก็คือไม้บรรทัดค่ะ หรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า ruler นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดวัสดุอุปกรณ์สิ่งของที่มีขนาดความยาวไม่ยาวมากนะคะ ส่วนใหญ่ความยาวของไม้บรรทัดก็จะอยู่ที่ 15 หรือ 30 เซนติเมตรนะคะ นอกจากนี้เด็กๆยังต้องใช้ไม้บรรทัดในการนำไปใช้ในการขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ 2. ไม้เมตร หรือ meter ใช้ในการวัดความยาวของสิ่งของวัสดุอุปกรณ์ที่มีขนาดยาวมากขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ไม้เมตรก็จะมีขนาดอยู่ที่ 1 เมตร หรือ 100 เซนติเมตรค่ะ นอกจากนี้ไม้เมตรยังนิยมใช้ในการนำไปวัดผ้าก่อนที่จะนำมาตัดเป็นเสื้อผ้า หรือในการวัดเชือกด้วยนะคะ 3. สายวัดตัว หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า tape measure เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ในการวัดความยาวที่วัดสิ่งที่มีลักษณะตรงและก็โค้งนะคะ เช่น การวัดส่วนต่างๆของร่างกาย หรือการวัดรอบเอว เป็นต้นค่ะ 4. ตลับเมตร หรือ steel tape measure เป็นเครื่องมือในการวัดความยาวที่มีสายอยู่ในตลับ จะใช้ในการวัดหาระยะไกลและวัสดุนะคะ โดยที่สายวัดเนี่ยเขาจะมีตะขอสำหรับเกาะอยู่ที่ขอบของอุปกรณ์ที่เราจะวัดนะคะ จะทำให้การวัดนั้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ถ้าเด็กๆไปสังเกตที่บ้านของนักเรียนในกล่องเครื่องมือช่างของคุณพ่อที่บ้านนะคะ ก็อาจจะพบเจ้าตลับเมตร ที่นำมาใช้ในการวัดความยาวนี้ได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาฝึกท่องความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาวนะคะ โดยวันนี้คุณครูมีอาสาสมัครน่ารักน่ารักจากทางบ้านนะคะ จะมาท่องนำขอให้เด็กๆท่องตามเพื่อนๆด้วยนะคะ ไปท่องพร้อมๆกันเลยค่ะ
ความยาวของสิ่งต่างๆ 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร 1,000 เมตรเท่ากับ 1 กิโลเมตร
หรือนักเรียนจะฝึกท่อง โดยใส่ทำนองออกแนวท่อนแรปแบบคุณครู ลองไปฟังกันดูค่ะ
เริ่มจากวัดความยาวนั้นต้องมีหน่วยความสัมพันธ์ 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร 100 เซนติเมตรนั้นเท่ากับ 1 เมตร และ 1,000 เมตรเท่ากับ 1 กิโลเมตร
ต่อไปเรามาฝึกวัดความยาวกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ เรามาดูการวัดกล่องลูกแม็ก จากในตัวอย่างนี้นะคะ ไม้บรรทัดเนี่ยเด็กๆจะสังเกตว่าจากเลข0ถึงเลข1เขาก็จะมีช่องเล็กๆ ทั้งหมด 10 ช่องเล็กๆ ซึ่งนั่นก็คือ 1 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ จากที่เราท่องมา 10 ช่องก็คือ 10 มิลลิเมตร ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 เซนติเมตรนั่นเอง จากกล่องลูกแม็กตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนวางไม้บรรทัด ไว้ที่ขอบของกล่องลูกแม็ก เสร็จแล้วเรามาดูว่าจุดสิ้นสุดของกล่องลูกแม็กนั้นไปตรงอยู่ที่เลขใดบนไม้บรรทัด ซึ่งจากตัวอย่างนี้ตรงกับเลข 5 นั่นหมายความว่ากล่องลูกแม็กนี้มีความยาวเท่ากับ 5 เซนติเมตร หรือมีตัวย่อนั่นก็คือ 5 ซม.จุดนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่2 ในการวัดดินสอนะคะ ว่าจะมีความยาวเท่าไหร่ เราก็นำไม้บรรทัดมาวางตรงขอบด้านใดด้านหนึ่งของดินสอเลยค่ะ แล้วไปดูอีกด้านหนึ่งว่ามีความยาวไปอยู่ที่เลขใดบนไม้บรรทัด จากในตัวอย่างนี้ดินสอ ยาวเลยเลข 12 ไป แต่ยังไม่ถึงเลข 13 นั่นหมายความว่าดินสอนี้ยาว 12 เซนติเมตร ต่อไปให้นักเรียนไปนับในช่องเล็กๆ ว่าเลยไปทั้งหมดกี่ช่อง ก็จะได้ 8 ช่องเล็กๆ หรือ 8 มิลลิเมตร ดังนั้นดินสอแท่งนี้ก็จะมีความยาวทั้งหมด 12 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตรค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้บทเรียนข้างต้นในเรื่องของการวัดความยาวไปแล้ว ต่อไปนี้ให้นักเรียนได้มาทดสอบความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการวัดความยาว โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ ในเรื่องของการวัดความยาวในหน้า 47 48 และ 49 นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูป การบ้านที่นักเรียนทำส่งมาให้คุณครูทางไลน์ด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนบทเรียนออนไลน์ในวันนี้กันไปแล้วนะคะ เรามาช่วยกันสรุปเนื้อหากันหน่อยสิคะ ว่าวันนี้เราได้เรียนเรื่องอะไรไปบ้าง เริ่มจากเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดความยาว ก็จะมีไม้บรรทัด ไม้เมตร สายวัดตัว และตลับเมตร เด็กๆจะต้องดูให้เหมาะสมกับอุปกรณ์หรือวัสดุที่เราจะนำไปวัดขนาดว่าเหมาะสมกับเครื่องมือการวัดความยาวชนิดไหนด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาวที่เด็กๆจะต้องท่องกันให้ได้นะคะ 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร และ 1,000 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร อย่าลืมไปฝึกท่องกันนะคะ สำหรับการวัดความยาว ก็ขอเน้นว่าในการวางวัสดุหรือสิ่งของหรืออุปกรณ์ที่เราต้องการจะวัดความยาวนั้น ต้องวางให้ตรงกับขีดเลข0ก่อนเสมอนะคะ ไม่ใช่ขอบไม้บรรทัดในส่วนแรก เพราะบางทีไม้บรรทัดบางอัน ตรงขอบจะไม่ใช่ตรงกับเส้นนะคะ ต้องดูว่าเส้นแรกก็คือเลข0อยู่ตรงไหน แล้วก็ดูว่าสิ่งที่เราต้องการจะวัดนั้น จุดสิ้นสุดไปอยู่ที่ตำแหน่งใด ก็ให้นักเรียนดูว่าความยาวนั้นมีขนาดเท่าไหร่ และสุดท้ายนี้ คุณครูขอฝากให้นักเรียน อย่าลืมสวมแมส ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างเพื่อป้องกันโรคโควิด-19 นอกจากโรคโควิด-19 แล้ว เรายังจะสามารถป้องกันโรคอื่นๆอีกที่จะสามารถติดต่อมาที่เราอย่างเช่น โรคไข้หวัดต่างๆนะคะ และในวันนี้คุณครูและเด็กชายหมั่นเพียรก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ